ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับ คนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ผมแล้วเรามาฟังผลของเมื่อคืนก่อนนะครับ ผมก็เมื่อคืนมาหมดสามคู่เลยนะครับ สวยๆเลยนะส่งท้ายปีเก่านะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับของ สองพันยี่สิบสาม นะวันที่หนึ่งนะครับ ผมก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาตามใจอ่าต้องการด้วยนะครับ ผมก็วันนี้พี่มายคัดมาสามคู่เหมือนเดิมนะครับ ผมมาสามคู่ เป็นบอลอังกฤษหมดเลยนะครับผมมาแล้วก็มาที่คู่แรกนะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมแบล็กพูลเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับผมมาคู่นี้ผมก็ยังชอบอย่างหลังอย่างหลังบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์นะผมว่าหนึ่งประตูเพื่อสามแต้มมีอยู่แล้วครับซันเดอร์แลนด์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผมหนึ่งเม็ดมีแน่นอนนะครับไปแล้วครับคู่นี้เปิดไปที่ซันเดอร์แลนด์นะครับผมแล้วก็มากันที่คู่ที่สองพรีเมียร์ลีกนะครับผม อ่าสเปอร์เจอกับแอสตันวิลล่าผมก็ยังมองไปอย่าง หน้าบ้านสเปอร์อยู่นะครับผมผมก็มองว่าเม็ดหนึ่งสเปอร์ต้องการสามแต้มอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้สเปอร์โดนไล่บี้มาอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็สเปอร์ต้องการสามแต้มเพราะ อ่าสะดุดหรือว่าแพ้ไม่ได้แล้วเสมอไม่ได้แล้วต้องชนะอย่างเดียวนะครับผมก็เมื่อคืนแมนซิตี้ก็สะดุดไปนะก็เป็นผลดีต่อของนิวคาสเซิลด้วยนะครับแล้วก็เป็นแมนยูเมื่อคืนแมนยูก็ชนะไปนะครับผมมาคู่นี้ ผมเปิดให้ที่สเปอร์นะครับผมสเปอร์หนึ่งเม็ดมีแน่นอนนะนะครับแล้วก็ไปลุ้นเม็ดสองนะครับผม เม็ดสองสบายใจแน่นอนแล้วก็มากันที่คู่สุดท้ายนะครับผมของ อ่าบอลพรีเมียร์ลีกด้วยอ่ะ นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเชลซีนะครับผมผมก็ยังมองไปที่อย่างเชลซีนะครับผมว่านัดที่แล้วเชลซีก็เล่นฟอร์มอ่าโอเคเลยนะที่เจอบอร์นมัธมานะครับผมก็กดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับผมคู่นี้ผมยังเปิดในที่เชลซีนะครับผมเชลซีผมว่ามีแน่ๆอยู่แล้วสองเม็ดนะครับเชลซีเหมือนเดิมจบ สองศูนย์ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับเพื่อมาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่าขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ